สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็เตรียมตัวเดินทางเนาะจิโก
ครับผม
จะได้แล้วไอ้ชิดจะขึ้นแล้วถึงแล้ว
ปีหน้าประมาณต้นปีก็
ว่าพาไปนั่งงงๆ
เอาลุงขึ้นรถแล้วลุงขึ้นรถแล้ว วิวอยู่ป่ะ แต่
เดี๋ยวเฮอยู่นี่แหละ
เดินทาง วิวหาแนววิวถ่ายคลิปนำกัน
ป้าก็เลยเยอะขนาดไหนเนี่ยป้าชอบคลิปเสือเมื่อเช้าป้าดูคลิปเสือแล้ว ชอบมาก
ที่ว่าแสนวิวอะไรนั่นเลย
เออก็พูดแล้วอบอุ่นดีพูดดูดีต้องมีไปดูคนเถียงกันแล้วปวดหัว
ใครจะเอาอะไรไปใส่ผ้าใส่อะไร
วันนี้เราพา
แต่เอ็มไม่ได้ไปบ่
ครับ
เข้านา
เข้านาเดี๋ยวเอ็ม
แต่เอ็ม
เดิน
พี่ชัยดูอยู่นะตอนเนี้ย
ครับได้ครับ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวปิดอันนี้กัน
เช็คยอดเช็คยอด โอ้ขึ้นไหมโอ้เออ
ฝากดูแลร้านด้วยนะยาเด้อ อย่าให้ไหล
จิมตามไปบ่ ไปทางนี้
อันนี้คันนี้
ไป
ลีลาอยู่ลีลาอยู่
ลาก่อนนะลุงจิม
มาแล้วจำปาดง
นาทีเดียว
นี่มานั่งนี่
นาทีเดียว นาทีเดียว
ยานเมารถยานเมารถ
นาทีเดียว
คุณป้ามา
ครับ ไหนล่ะ เดี๋ยว เรายังไม่ขึ้นสองทหารยังไม่ขึ้นไงนี่นี่ทหารเอกอยู่นี่ นี่ทหารเอกสองนะครับสอง ครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืม
เหลือสีเหลือสี รถตู้เหลือสี ไทยบ้านไม่ไปบอก
พันมาขึ้นไหมเราไปไหนเราไปลูกคันไหน
ไปพี่วัด
พันกับลุงจิมบอก
อ๋อพี่อนุวัฒน์
พาลุงจิมมาขึ้นมาก่อนดี
ผมไม่ได้บอก
ขายเสื้อเลย
ขึ้นเลย
ไอ้โซเฟอร์อยากเหยียบคันเร่งแล้ว
ด้วยนะครับ
ยังพอไป
ไปแล้วมี
ไปแล้วเห็นว่าพ่ท่านนะ
สีแดงแล้ว ป้าก็ยังไม่ได้ไปตัว
ป้ายังไม่ขึ้น
จอดโฮมจอดโฮม
ลุงไม่ไปหรอก
นี่
เออลาแล้ว ลุงจิมลาแล้ว
เจอกันเดือนหน้าเด้อลุงจิม
ไปนานๆเลยนะคะ
ว่าใหญ่เพิ่นไปเดือนเดือน
ช่องใหญ่
โอ้
ช่องใหญ่เธอก็ต้องวิ่งตามแล้วตอนนี้โอ้โห เราก็รอส่งเพื่อนๆเนาะไปนะคะถึงเราไม่ได้ไปเราก็ส่งกำลังใจไปน้ำเด้อ
มาแล้วนะครับ รถตู้วนมาแล้ววนมาแล้ว เอาจอดจึ้งเอาโดบก่อนโดบก่อน เอ้ยเป็นไงเบาสู้ฟังในรถนะ ดูคลิปอยู่กับลุงเมื่อวานนะ
อันเซ็นเซอร์
มันคือหัวลายเดี๋ยววะ
คือเวลาเขาขับไปเนาะแรงดันของเครื่องยนต์มันดันน้ำมันเครื่อง มันก็พุ่งออกมานี่พุ่งออกทีนี้ลมพัดลมอย่างมันก็สะทรายไปน้ำห้องเครื่องนะ ก็หมดละหมดเกือบ หมด
แล้วสิมารับป้าอยู่บอกนะ
เดี๋ยวเพิ่นสิมารับทางคุณป้าอยู่
เบิดถังเลยนะ
ก็คิดว่าเกือบหมดเครื่องหมดละแต่ยังดีที่
ยังเหลือรอยล้อเลื่อนอยู่
ล้อลื่นไปเข้าห้องน้ำเราไปเห็นมันออกมาในล้อยังงงว่ะ
ตอนจอดอยู่นี่เป็นบ่
บ่เปลี่ยน
เออ
อยู่ในระหว่างการเดินทางนะสงสัยมันร้อนมันอย่างทีนี้มัน หมดอายุการใช้งานล่ะก็เลยไปค้นหาเห็นก็เลยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเอามาปิดไว้แล้วก็น่าจะเปลี่ยนได้นะ ทีนี้มันช่วงกลางคืนมันไม่มีอย่างน้อย6 ทุ่มอยู่สกลมันบ่มีประแจมีอะไรเฮากับ
จอดปั๊มมันเนาะ
นอนปั๊มเลยตื่นมามื่นเช้าก็ไปหาไขควงประแจมาหมุน หมุนออกมาหมุนออกมารถได้
มันคายบ่
คือมันแน่นอยู่แต่ว่าไอ้ตรงซีลมันจะมีซีลกันรั่วนะ มันหมดสภาพ ทีนี้ก็เลยเอาตัวนั้นไปหาร้านอะไร280 บาท
ซีลเสื่อมสภาพ
ครับ ก็เลยเอามา
ร้อยเท่าไหร่ก็
280โอ้ยดีอกดีใจว่าสั่น คือความรู้สึกเรากลัวว่าเครื่องมันพังมันอย่างนะ มันแตกบ่นะโอ้ยหนักใจอยู่แต่พอเอานั้นมาใส่แล้วก็ขันน็อตเข้าไป ขันแต่ถ้ามันไม่ไหวเราก็จะไปอู้คอหมายนะแต่พอใส่เข้าไปแล้วก็โอเคเราสตาร์ท
อยู่แล้วบ่เลยเนี่ย
โอเคแล้ว เป็นปกติ
เราก็ซื้อน้ำมันเครื่องเติม
ครับซื้อน้ำมันเครื่องเติมเข้าไปอยู่ประมาณ5 ลิตร แต่ก็จะได้เสริมเพิ่มเติมเข้าไปเรื่อยๆอยู่อ่ะโอเคเนาะขอบคุณมากขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับผมครับขอบคุณมาก
ก็ดูคลิปนะเมื่อวานกับลุงนะครับ ขอสามชาหน่อยขอสามชาหน่อย ทำมือย่าต้องทำมือ
อ้าวลืม
อ้าวว่าเลยไป
สำคัญนะลืมตังค์เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไปไหนแล้วลืมตังค์ไม่ได้
จริงมันทำ
งั้นไม่ได้ไป
มันไม่มีความหมายเลยนะ
ไม่มีความหมาย
เห็นไหมโอ้โห ลงไปแล้ว
บ้าน
ขับรถหน้าตั้งแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นไป
ลืมนะคะ ลืมเป๋า
โอ้แดดแรงมาก
ว่าถ้าไปไม่มีตังค์ไม่มีความหมาย
ส่องเลขทะเบียน 1708 กรุงเทพมหานครนะครับ หลวงพ่อรวย
คนที่ลืมตังค์ นาเดียและน้องตอง ยัง
ทั้งสองหรือเปล่า
เฉยๆยังกำลังมากำลังมา
อ๋อ นาเดียลืม
นาเดีย นาเดียลืมตังค์หรือตองลืมตังค์ สองสาว นาเดีย นาเดีย
นี่นะบรรยากาศสดๆล่าสุดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก่อนที่ทีมงานลุงพลจะเดินทางนะครับ ก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม
นาเดียจวดมาก
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ ก็รอดูคลิปนะครับ ทาง YouTube ที่เดินทางไปที่สกลนครนะครับ
ครับ เชิญครับ
เที่ยวให้สนุกนะเด็กๆ
ลุงกินเลยสัก
อยู่ร้าน อ่ะ เดี๋ยวปิดให้ เดี๋ยวปิดให้ ขึ้นไปเลย
โอเค เรียบร้อยนะคะ
เป็นกำลังใจให้สนับสนุนอยู่ทางข้างหลังนะคะ วันนี้เราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จกันนะ พรุ่งนี้ก็ประมาณดูแลสถานที่ แล้วก็ทำหลายๆอย่าง
รอพี่อนุวัฒน์บ่ อ๋อ
เออ จ่าไม่รู้จ่าย
ฮะ
จ่าไม่รู้เลย
ยังไม่ได้ไปครับ เดี๋ยวจะไปตัดผม <laughs> ตัดผมก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ